รถรุ่นนี้เนาะ มันเป็น FVM 240 แรงนะครับ ความยาวมันเนี่ย7เมตร70นะครับความสูงมันก็ประมาณ2เมตร40นะครับภายในนะครับมันก็จะทั้งกว้างทั้งยาวนะครับสินค้าที่บรรทุกมันก็จะได้เยอะมากเลยนะครับซึ่งสินค้าตัวนี้นะไม่ใช่เป็นของที่มีน้ำหนักมากนะครับพวกบีทพวกแฟบนะครับพวกนี้นะครับเป็นของยูนิเขานะครับ นั่นนะฮะ เพิ่นก็เลยใช้ตัวนี้วิ่งงานนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ เพลาโบกี้มันครับตัวนี้ครับตัวนี้ซึ่งเราของอีซูซุเราเนี่ยปรับปรุงใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับเป็นเพลาโบกี้แบบไม่ต้องซ่อมบำรุงรักษาใดๆเลยครับตลอดอายุการใช้งานเลย นะครับผมครับไม่ต้องอัดจาระบีนะครับตัวนี้ฮะ นะฮะครับก็ตัวนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดของอีซูซุเลยนะครับมาพร้อมกับระบบน้ำมันนะครับที่รู้ๆกันอยู่ครับเรื่องของความประหยัดนะครับอีซูซุตัวนี้นะครับ ถูกใจแน่นอนประมาณนี้ครับ